ไปเที่ยวโชว์รูมรถแห่งอนาคตใจกลางกินซ่ากันฮะ นี่เลย Nissan Crossing ใครที่มาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วเนี่ยยิ่งมาช้อปปิ้งย่านกินซ่าแล้วเนี่ยเบื่อเบื่อกับพวกร้านซื้อของช้อปปิ้งต่างๆเนี่ยลองเปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยวคาเฟ่ที่นี่ดูฮะ ที่นี่ก็คือ Nissan Crossing นะฮะก็จะเป็นเหมือนโชว์รูมรถที่เป็น concept car หรือ future car ของ Nissan นะฮะรวมถึงมีรถคลาสสิกคลาสสิกของ Nissan เนี่ยโชว์ให้เราดูด้วยนะฮะสามารถเข้ามาชมได้เลยไม่เสียค่าเข้านะฮะอยู่ตรงใจกลางแยกกินซ่าได้เลยฮะ อ่าไม่ยากเลยนะ นี่ฮะเข้ามาก็จะพบกับรถ รุ่นต่างๆที่เขาเอามาโชว์นะคัดมาแบบตัวท็อปเลยนะแล้วก็สวยงามมากๆใครชอบรถนี่รับรอง inspire มากนะมีทั้งแบบใหม่แบบคลาสสิกนะเราสามารถเข้าไปลองนั่งได้ด้วยนะนี่แบบนี้ฮะ นี่ รถคลาสสิกต้องบอกว่าโอ้โหนี่มันรถในฝันของ คนรักรถหลายๆคนเลยนะนี่ฮะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยชั้นสองเนี่ยตรงที่เราอยู่นี่นะเขาก็มีโซนคาเฟ่ด้วยนะ นี่ฮะซึ่งตรงคาเฟ่ก็มีนอกจากมีเครื่องดื่มมีอะไรแล้วเนี่ยเขาก็มีของที่ระลึกเกี่ยวกับนิสสันขายด้วยนะซึ่งของบอกว่าน่ารักน่ารักดีนะเพียบเลย ยิ่งใครเป็นแฟนนิสสันนี่ น่าจะชอบมากๆนะฮะ ส่วนเครื่องดื่มที่ต้องบอกว่าถ้าใครมาแล้วลองสั่งเป็นลาเต้อาร์ตนะฮะเพราะว่าลาเต้อาร์ตเนี่ยเขาจะสกรีนตรงฟองนมเป็นรุ่นรถที่เราชอบให้ด้วยนะเขาจะมีเลือกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำหรับแวะเที่ยวในย่านกินซ่าได้เลยนะฮะ ใครมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ลองแวะมาเที่ยวกันดูนะฮะ